อย่าฉลาดแต่ไม่เฉลียวชีซีเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาที่มีชื่อเสียงในยุคสามก,ก๊กเขามีความฉลาดและมีความสามารถในการวางแผนและยุทธศาสตร์การรบแต่สิ่งที่ขาดหายไปคือความเฉลียวในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดรอบคอบเรื่องราวของชีซีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การมีความฉลาดแต่ขาดความเฉลียวจนต้องตกเป็นเหยื่อของกลุอุบายและสูญเสีย สิ่งที่สำคัญในชีวิตไปชีซีเป็นลูกศิษย์ของสุมาเตโชร,ร่วมกับคงเบ้งและบางทองเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับเล่าปีชีซีมีบทบาทสำคัญในการช่วยเล่าปี่วางแผนและบริหารการรบในช่วงแรกเขามีความเฉลียวฉลาดในการวางกลยุทธ์และการดำเนินการทัพ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถรักษาตำแหน่งและชีวิตที่สมบสุขได้คือการขาดความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์จากบริบทรอบด้านเมื่อโจโฉมองเห็นถึงความสามารถและความสำคัญของชิซีในฐานะที่ปรึกษาของเล่าปีรู้ว่าเล่าปีตอนนี้ต่างกับเล่าปีที่คอยหนีหัวสุขหัวซุนสมัยก่อนจึงวางแผนที่จะดึงตัวชิซิมาอยู่ด้วยเพื่อเป็นการบั่นทองมันสมองของศัตรู โจโฉจึงใช้กลอุบายในการลักพาตัวมารดาของชีซีไปอยู่ที่เมืองหลวงและคอยน้มน้าวให้แม่ชีซีชักจูงชีซีมาเข้าด้วยกันกับตนแต่แม่ของชีซีนั้นชื่นชมเล่าปี่ที่เป็นเชื้อพระวงศ์ของฮ่องเต้มาโดยตลอดเมื่อน้มน้วอย่างไรก็ไม่เป็นผลโจโฉจึงได้ปลอมลายมือแม่ของชีซีส่งจดหมายไปแจ้งกลับชีซีว่าถ้าชีซีไม่ยอมมาทำงานด้วยกันกับโจโฉ แม่ของเขาจะต้องถูกโจโฉประหารอย่างแน่นอนชีซีที่เป็นคอนมีความรักและความกระตันยูต่อมานดามาตลอดเมื่อไม่ทราบมาก่อนนะว่าเป็นจดหมายปลอมจึงตัดสินใจเดินออกจากเล่าปีและไปทำงานให้กับโจโฉเพื่อรักษาชีวิตของมารดาเอาไว้เมื่อชีซีต้องจากไปเล่าปีจึงสูญเสียที่ปรึกษาคนสำคัญในช่วงเวลาที่กำลังต้องการความช่วยเหลือในการวางแผนและการ บริหารการรบเป็นอย่างมากแต่เมื่อชีซีได้เดินทางกลับไปพบแม่ของตนเองแล้วเรื่องราวกลับตลปัดเพราะเมื่อชีซีได้เล่าทุกอย่างให้แม่ฟังแล้วสิ่งที่ตอบกลับมาจากแม่คือความโกรธและเสียใจเสียใจที่ลูกชายตนเองเริ่มเรียนมาขนาดนี้แต่กลับถูกทรราชอย่างโจโฉหลอกเข้า ด้วยความเสียใจเป็นอย่างมากแม่ของชีซีจึงได้จบชีวิตตัวเองลงด้วยการแขวนคอสุดท้ายชีซีจึงเสียทั้งแม่และเสียทั้งหน้าที่การใช้งานครั้นจะกลับไปเข้าด้วยกับเล่าปีก็กลัวคำคารหาจากสังคมจึงต้องจำใจทำงานให้กับโจโฉแต่ตัวชีซีก็ไม่ได้มีความสุขและความพึงพอใจในการทำงานเลยแม้แต่น้อยเพราะรู้ว่าตนเองถูกบบังคับและต้องทำในสิ่งที่ไม่เต็มใจ ช่วชีวิตที่อยู่ด้วยกับโจโฉจึงไม่เคยเสนอแผนการรบให้กับโจโฉเลยความฉลาดในการวางแผนและการดำเนินการทัพของชีซีเป็นที่ยอมรับแต่การขาดความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบทำให้เขาตกเป็นเหยื่อของกลอุบายจากโจโฉในการทำงานก็เช่นกันการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดและรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ชีซีเป็นตัวอย่างของที่ปรึกษาที่มีความฉลาดแต่ขาดความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์รอบด้านทำให้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลอุบายและสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตไปความฉลาดในการวางแผนและการดำเนินการเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันมีเช่นนั้นอาจนำไปสู่ความผิดพลาดและการสูญเสียได้เช่นชีซี